ธรรมสวัสดีญาติโยมผู้ติดตามรายการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่เก้า นะช่วงเวลาค่ำคืนเช่นนี้หลังจากที่ญาติโยมได้ติดตามรับชมนะกิจวัตรของสามเณรตลอดทั้งวัน นะช่วง ค่ำกลางคืนแบบนี้นะเราก็จะได้มาพบปะกับรายการธรรมะทำไมเป็นรายการสนทนาธรรมปุจฉาวิสัชนาโดยมีพระอาจารย์ประจำโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมแต่ละรูปได้สลับสับเปลี่ยนกันมาเพื่อที่จะมาพูดคุยให้ความรู้แล้วก็ญาติโยมจะได้นำเอาธรรมะ ในแต่ละวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตให้เกิดความสุขในชีวิตทั้งครอบครัวและก็สังคมนะวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์อิทธิยาวัฒน์ โชติปัญโยวัดนิคมประทีปจังหวัดตรังท่านเป็นพระอาจารย์ประจำโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่เก้ากราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
ครับนมัสการครับพระอาจารย์
ครับพระอาจารย์วันนี้นะก็เราได้นะพูดคุยกันหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะเป็นประเด็นเกี่ยวกับครอบครัวนะครับได้ธรรมะเกี่ยวกับครอบครัวได้มาพูดให้ญาติโยมฟังวันนี้ก็เลยจะมาเริ่มต้นนะพูดคุยกับพระอาจารย์เป็นเบื้องต้นก่อนว่าเอสมมติว่าถ้าครอบครัวสังคมครอบครัวหรือสถาบันครอบครัวเนี่ยมันสามารถ เข้มแข็งแล้วมีความสุขดีแล้วเนี่ยวันนี้เราจะขยับขึ้นมาการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยทำยังไงเพราะว่าอย่างอย่างสถาบันครอบครัวเนี่ยเราอาจจะมีหลักการในการอยู่ร่วมกัน มีคฤหัสธรรมอะไรเงี้ยนะฮะแต่ทีนี้ ถ้าเราขยับจากจากครอบครัวดีล่ะ มาสังคมที่ดีบ้างเนี่ยสังคมที่มีเมตตากรุณาต่อกันสังคมที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความเข้าใจพระอาจารย์จะมีหลักการอะไรในทางพุทธศาสนาเพื่อนำเสนอหลักการนี้เนี่ยเพื่อให้ญาติโยมที่อยู่ในสังคมเนี่ยเอาไปใช้ได้
ก็ในพระพุทธศาสนาก็มีหลักธรรมข้อหนึ่งที่กล่าวถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ยคือสาราณียธรรมครับ
ครับ
สาราณียธรรม
สาราสารานิยธรรม
ใช่ครับเป็นธรรมที่ทำให้บุคคลเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุก
ครับ
แล้วก็ในสาราณียธรรมเนี่ยก็มีธรรมอยู่หกข้อนะครับ
ครับ
ก็คือเมตตากายกรรม
เมตตากายกรรม
คือการที่เราเนี่ยกระทำต่อกันด้วยเมตตา
อืม
เมตตาวจีกรรมก็คือพูดต่อกันด้วยเมตตา
ครับ ครับ
แล้วก็มโนกรรมก็คือ
ครับเมตตามโนกรรม
เมตตามโนกรรมก็คือเป็นการคิดถึงกันด้วยเมตตา
ครับ อืมอ่าคิดคิดต่อกันด้วยด้วยด้วยสิ่งดีๆ
คิดต่อกันด้วยสิ่งดีๆครับ
อ่าหรือพูดง่ายๆคือคิดดีต่อผู้อื่น
ใช่ครับมันจะเป็นระบบเลยว่าเมื่อเรา
ครับ
ทำสิ่งใดพูดสิ่งใดคิดสิ่งใดเนี่ยมันจะเป็นระบบเลยว่าถ้าเป็นกุศลแล้วเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกไว้วางใจแล้วก็อยู่ด้วยกันได้อันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นสามข้อ
ครับ อืม เป็นเป็นเป็นเรื่องแรกเลยที่จะเกิดขึ้นก็คือจากการที่เราคิดดีต่อคนอื่น
ครับ
นะแล้วก็เมื่อเมื่อคิดดีมันก็จะส่งออกมาทางกายกับวาจา
ทางกายกับวาจา
ต้นทางมันคือความคิด
ความคิด
อย่างที่พระอาจารย์บอกก็คือมันคิดด้วยความเป็นกุศลเพราะนั้นไอ้วจีกับกายกรรมกับวจีกรรมนี่ก็ออกมาเป็นกุศลเหมือนกัน
เป็นกุศลทีนี้เราก็ต้องมาอธิบายคำว่ากุศล
ครับ
กุศลเนี่ยจะแตกต่างกับบุญ
อืม
ซึ่งบุญเนี่ยเป็นชื่อของความสุขความที่ใจเราเนี่ยฟูเบิกบานแต่กุศลเนี่ยเป็นวิธีการตรองด้วยสติปัญญากุศลแปลว่าฉลาด
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นการที่มองด้วยกุศลเนี่ยคือการคิดใคร่ครวญแล้วว่าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้บุคคลที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย เขาสามารถที่จะก้าวข้ามความทุกข์แล้วก็ไป หาความสุขได้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญมากว่าเมตตาเนี่ยต้องวางเป็นเบื้องต้นเพื่อปรารถนาจะให้เขามีความสุขก่อน
อืม ทีนี้เมื่อกี้ได้ได้ยินพระอาจารย์พูดถึงเรื่องบุญกับกุศล อาจจะแวะมาตรงนี้นิดหนึ่งก่อนจะไปตรงนั้นคือ
ครับ
เวลาในทางพุทธศาสนาของเราใช้เนี่ยในเวลาพิธีกรรมหรือก็ตามเนี่ยบางทีมันมีคำคู่กัน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นบุญกุศล บุญกุศลอย่างเงี้ยนะฮะแสดงว่าความหมายคำว่าบุญกับความหมายคำว่ากุศลนั้นเป็นคนละคำกัน
เป็นคนละคำ
แต่แต่มันจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวเนื่องด้วยกัน
เกี่ยวเนื่องกันครับ
คือผมสังเกตอย่างนี้สังเกตจากงานศพ งานศพเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยจะไม่มีคำว่าบุญเข้ามาเกี่ยวข้องเท่าไหร่
ครับ
เวลาเห็นเขาขึ้นป้าย เวลาบำเพ็ญกุศลนะฮะที่ศาลานั่นศาลานี่กี่วันกี่คืนแล้วก็ฌาปนกิจวันไหนนะเขาจะไปเขียนว่า พิธีบำเพ็ญกุศลศพ
ครับ
เอ๊ะทำไมมันไม่ไม่ไม่มีคำว่าบำเพ็ญบุญในในงานศพ
เพราะงานศพเนี่ยเป็นงานที่มีความพิเศษ คือเป็นการจัดเพื่อที่จะให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยไปพิจารณาสัจธรรม
ครับ อืม
เมื่อพิจารณาสัจธรรมด้วยปัญญาเนี่ยก็จะมองเห็นตามความเป็นจริงว่าชีวิตของเราเนี่ยมันต้องดำเนินไปตามกฎไตรลักษณ์
ครับ
คือความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงแล้วก็ ร่างกายเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวตนของเรา
อืม
ไอ้ตัวปัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือกุศล
ครับ
ทำให้เราเกิดความฉลาดแล้วก็ มีความ คิดตระหนักถึงความตายในทุกลมหายใจแล้วก็
อืม
มองชีวิตที่จะยังมีต่อไปนะว่าจะทำชีวิตยังไงให้มีคุณค่ามีความหมายครับ
ครับ แสแสดงว่าพิธีกรรมในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยเวลาเวลาเราพูดถึงงานศพเนี่ยคนส่วนมากจะนึกถึงว่าเราเนี่ยบำเพ็ญกุศลหรือสร้างบุญหรือทักษิณาทานเนี่ยให้กับคนที่ตายไปแล้ว
ให้คนตายไปแล้ว
เพราะฉะนั้นพิธีกรรมพิธีกรรมในงานศพมันก็จะมีไปเคาะเคาะโลงรับศีล ตั้งถาดอาหารให้เคาะโลงมาฟังเทศน์แล้วก็สวดพระอภิธรรมมาฟังสวดคือคือคนโดยส่วนมากเนี่ยยังขาด ขาดขาดความรู้ว่า ไอ้งานศพที่ว่าเนี่ยมันคือให้คนอยู่นี่แหละ ได้พิจารณาตามหลักไตรลักษณ์อย่างพระอาจารย์ว่าเพราะนั้นเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
น่าจะเป็นประโยชน์มากถ้าญาติโยมได้ฟังเทปนี้ได้ได้ได้ฟังรายการธรรมะธรรมไมในช่วงนี้เนี่ยว่าเอ๊ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในงานศพเนี่ยมันไม่ใช่ เอาบุญให้คนตายแต่มันเป็นการ เอาปัญญาให้กับคนที่อยู่มากกว่า
คนที่อยู่ใช่ครับ
ครับ
พุทธศาสนาเนี่ยสอนสิ่งสำคัญอันหนึ่งของชาวพุทธก็คือชาวพุทธต้องจับแก่นให้ให้แม่นครับ
ครับ
ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยศาสนาเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่า ปรับประยุกต์ไปตามวัฒนธรรมตามบริบทของสังคม
ครับ
แต่สำคัญคือแก่นเนี่ยเราจะต้องจับให้แม่น
อืม
เหมือนเรื่องของการที่เราอยู่ในสังคมอย่างผาสุกเนี่ย ตัวเมตตาเนี่ยคือตัวที่สำคัญมากเหมือนที่ได้บอกไปว่า
ครับ
ถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเนี่ยอย่างน้อยให้เรามีจิตปรารถนาดีต่อคนที่อยู่ร่วมสังคมกับเราเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นจิตที่ถูกวางไว้เริ่มต้น
ครับ
แล้วกระบวนการต่อไปเนี่ยมันก็จะนำพาเราเนี่ยไปสู่ความผาสุกในการอยู่ร่วมกันในสังคมเหมือนกันครับ
เอ๊ะแต่มัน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 ก็จะมีประเด็นหนึ่งครับอาจารย์ก็คือ เอ่อก็ในเมื่อเขาทำร้ายเรา ก็ในเมื่อเขาคิดร้ายต่อเราก็ในเมื่อเขาพยายามทำร้ายเราหรือว่าทำสิ่งที่ไม่ดีกับเราเอ๊ะเรายังจำเป็นอยู่เหรอที่จะต้องมี เมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมอันนี้ผมถามเผื่อ
ครับ
คนส่วนส่วนหนึ่งในสังคมที่มองมองแบบนี้ มันมันมีคนส่วนหนึ่งที่มองแบบนี้ว่าเอ๊ะ ในเมื่อ หรืออาจจะมองว่าไอ้โลกสวยอะไรเงี้ยฮะไอ้ไอ้โลกสวยหรือเปล่าว่าว่าเอ๊ะเราจะต้องดีเขาเมตตาต่อเขาไอ้มุมแบบนี้ประเด็นแบบเนี้ยเราจะเราจะสื่อถึงถึงคนที่คิดแบบนี้อย่างไร
ครับ ศาสนาพุทธมีคำคำหนึ่งคือคำว่าอหิงสาครับ
ครับ
อหิงสาเป็นคำสำคัญมากที่ชาวพุทธทุกคนจะต้องตระหนัก ในโอวาทปาติโมกข์เนี่ยเริ่มต้นเลยคำแรกเนี่ยคือการที่ พระพุทธศาสนาจะดำเนินไปได้เนี่ยต้องไม่เบียดเบียนทุกวิถีทางครับ
อืมก็คือโอวาโอวาทปาติโมกข์ที่พระเจ้านำเสนอหลักการวิธีการให้กับพระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่มารวมกันในวันมาฆบูชา
ครับ ใช่ครับ
หลักการโอวาโอวาทปาติโมกข์ก็คือหัวใจของพุทธศาสนา
หัวใจพระพุทธศาสนา
ข้อแรกขึ้นเลยว่าไม่เบียดเบียน
ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายทุกวิถีทาง
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าโดนทำร้ายเนี่ย ก็จะ ต้องยกเรื่องของพระอาจารย์ท่านหนึ่งคือท่านมหาโคสนันทะ
ครับ
แห่งกัมพูชา
อืม
ท่านมหาโคสนันทะเนี่ย ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์เขมรแดงเนี่ยท่านก็พาผู้คนเนี่ยเดินธรรมยาตราเพื่อให้ผู้คนเนี่ยเกิดความสันติสุขในจิตใจ
อืม ครับ
แล้วระหว่างทางเนี่ยก็ปรากฏว่ามีชาวบ้านญาติโยมที่เดินธรรมยาตราเนี่ยโดนยิงตายไปหนึ่งคน
อืมครับ
ท่านมหาโคสนันทะก็เลยบอกว่า ที่เขายิงเนี่ย เขาไม่ได้ยิงคน
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เขายิงไปเนี่ยคือจิตใจที่เต็มไปด้วยความโกรธความโลภแล้วก็อวิชชาคือความไม่รู้เนี่ย ที่เขายิงใส่หากัน
ครับ
ดังนั้นอย่าโกรธคน
อืม
ให้โกรธกิเลสที่อยู่ในใจคน
อืม
ไอ้นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากแล้วถามว่ามีคนถามว่าเอ้าได้สิก็ท่านไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกับคนที่โดนยิงตายเนี่ย
ครับ อาๆ ครับ
แต่ถ้าคนที่รู้ดีเนี่ยก็จะรู้ว่าท่านมหาโคสนันทะเนี่ยครอบครัวท่านทุกคนเนี่ย โดนฆ่าล้างทั้งครอบครัวเลยเหลือท่านมาแค่รูปเดียว
อืม ครับ
ดังนั้นพอท่านพูดคำนี้ออกมาเนี่ยก็เลยทรงพลังมาก
เพราะว่าท่านก็เผชิญกับเรื่องราวกับ กับ กับปัญหากับความทุกข์จริงๆครับ
ท่านเผชิญจริงๆดังนั้นท่านบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องตระหนักเนี่ยคือกิเลสที่อยู่ในใจมนุษย์
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องไปจัดการแล้วก็ ไปทำหน้าที่สลายกิเลสตรงนี้ไปไม่ใช่กลับไปทำร้ายคน
ครับ อืม คือถ้ามองในมุมที่พระอาจารย์อธิบายเนี่ย ถ้าเรามองอย่างลึกซึ้งอย่างละเอียดเราก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนหรือที่พุทธศาสนาเราสอนให้อภัยหรือว่าให้เมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมต่อกันในความเป็นเพื่อนมนุษย์เนี่ย เพราะว่า คนทุกคนเกิดมาเนี่ย มันมี มันมีกิเลส
ครับ
มีความโลภความโกรธความหลงเป็นพื้นฐานด้วยกันทุกคน
เป็นพื้นฐาน
เพราะฉะนั้นมนุษย์ มนุษย์ก็จะต้องพยายามที่จะขจัด พยายามที่จะกำจัด พยายามที่จะชำระล้าง ไอ้ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยให้มันเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ อ่ะ อันนี้คือความสิ่ง คือความจริงที่มนุษย์ทุกคนจะต้องเดินไปให้ถึง
เดินไม่ให้ถึงครับ
แต่ปรากฏว่ามันก็มี เราอาจจะแวะข้างทางบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าก็ต้องยึดหลักเมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไว้
ใช่ครับ เมตตาครับ ทีนี้เนี่ยผมไปค้นพบเจออันหนึ่งครับมาจากมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยทางใต้เนี่ยเขาจะมีพระพุทธรูปประจำภาคใต้
ครับ
คนใต้เนี่ยถือว่าพระพุทธสีหิงเนี่ยคือพ่อ
อืม
พระลากคือแม่
ครับ
แต่ทั้งสององค์เนี่ยมีคติเดียวกัน
คือ
สีหิงเนี่ย แปลว่ามีจิตใจดุจราชสีห์
อืม
ส่วนพระลากเนี่ย ท่านเป็นปางยกมือเขาเรียกว่าปางห้ามสมุทรหรือปางอภัยมุทรา
ครับ
อภัยเนี่ยแปลว่าอะไรครับ
ก็ไม่โกรธแค้น
อภัยแปลว่าไม่กลัว
อ่า
แล้วมันตรงกับกรณียเมตตาสูตร
ครับ
กรณียเมตตาสูตรคือสิบเจ็ดคุณสมบัติที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเมตตาได้สมบูรณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้เนี่ย
อืม ครับ
ข้อแรกคือสักโกก็คือความกล้าหาญหรือว่าความไม่กลัว
อืม ครับ อืม
แปลว่าจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญกล้าที่จะไปเผชิญหน้าความจริงเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของเมตตา
อืม ครับ
แปลว่าคนมีเมตตาไม่ใช่คนที่ขี้ขลาดหรือว่าเป็นคนที่กลัวอ่อนแอ
อ่าไม่ใช่คนที่อ่อนแอ เป็นคนที่กล้าหาญด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
อ่า ไม่ใช่ คำว่ากล้าหาญคือสลัดทิ้งไอ้ความโกรธความเกลียดออกจากใจ แล้วก็พยายามให้อภัยมาทำเมตตากายกรรม วจีกรรม มโนกรรม มอง มองว่าสิ่งที่เขาทำแบบนี้เนี่ย ด้วยความเห็นใจเขาด้วยซ้ำไปอย่างนี้ครับอาจารย์
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเอาละ เรา เราไล่มาถึง เมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม แล้วก็เมตตามโนกรรม
มโนกรรม
สามอย่างนี้เป็นพื้นฐานให้คนอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขทีนี้สารานิยธรรมมันมีอีกอีกสามข้อครับอ้าวเดี๋ยวให้พระอาจารย์ได้ได้ลองพูดให้ฟังว่าอีกสามข้อเนี่ยเป็นอะไร
ใช่ครับ มีอีกสามข้อครับ อีกสามข้อเนี่ยข้อที่สี่เนี่ยก็คือสาธารณโภคี
ครับ
คือได้ของดีมาเนี่ยต้องแบ่งกันอย่า
อืม
กินคนเดียวอย่าบริโภคคนเดียว
ครับ
แล้วก็ข้อที่ห้าเนี่ยก็คือศีลสามัญญตา
ครับ
คือมีคุณธรรมมีความดีเสมอกัน
อืม
แล้วก็ทิฏฐิสามัญญตา
ครับ
คือมีความคิดเห็นที่เสมอกันสามารถปรับเข้าหากันได้ครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึง สารานิยธรรมเนี่ย นอกจากสามข้อที่เป็นเหมือนเกอกัน
ครับ
เมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรมเนี่ย ข้อที่สี่มันก็คือสาธารณโภคี
สาธารณโภคี
ก็คือการแบ่งทรัพยากรนั่นแหละ ใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับ
หมายถึงว่าคนอยู่สมมติอยู่ในสังคมนี้อยู่ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ ก็แบ่งทรัพยากรหรือแบ่งสิ่งที่ได้มาเนี่ยให้มันเกิดความยุติธรรม ให้มันเกิดความเสมอภาค
ครับ
เพราะว่าถ้า ถ้าสังสังคมที่มันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ก็เพราะว่า ทรัพยากรที่แบ่งมันแบ่งแบ่งไม่ได้ทั่วถึงกันใช่ไหมครับอาจารย์อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่
ใช่ครับ
สำคัญมากเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่เราควรที่จะนำมาใช้ในในสังคมที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ในระบบของสังคมเองเนี่ย มีการให้ความสำคัญกับเสียงของคนตัวเล็กๆครับ
ครับ
หมายความว่าคนตัวเล็กๆที่เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้เข้าถึงทรัพยากรของสังคมเนี่ย
อืม
เขาก็มีคุณค่ามีความหมายที่สามารถส่งเสียงมาในระบบประชาธิปไตยได้นะ
ครับ
ผมยังมีความรู้สึกเลยว่าประชาธิปไตยลึกๆเนี่ยมีรากมาจากตัวสาธารณโภคีเนี่ยครับ
อืม ครับ
คือการแบ่งจัดสรรทรัพยากรหรือแม้แต่กระทั่งเสียงหรือสิทธิ์ของเราเนี่ยให้เท่าเทียมกัน
ทรัพยากร ครับ
เพื่อที่จะเข้าถึงทรัพยากรแล้วก็ทำให้คนทุกคนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุก
อืม ครับ เพราะนั้นก็ก็เป็นข้อที่สี่
ครับ
ครับ และข้อที่ห้าที่หกก็เป็นศีลสามัญญตากับ
ทิฏฐิสามัญญตา
ทิฏฐิสามัญญตา มัน มัน มันทำให้สังคมนี้แตกแยกหรือมันทำให้สังคมนี้เนี่ย มีความ สุข มีความผาสุกได้อย่างไรในสองข้อนี้
ศีลเนี่ยเป็นหลักการพื้นฐานนะครับพอพูดถึงศีลสามัญญตาแล้วเนี่ย
ครับ
พูดถึงศีลห้าเลยที่เป็นพื้นฐานเนี่ย เราทุกคนมักจะมองว่าศีลห้านี่มันเป็นข้อกำหนดหรือข้อบังคับที่ทำให้เราเนี่ย
อ่าเป็นเป็นข้อห้าม
ข้อห้าม
อ่า
แต่จริงๆแล้วศีลมันแปลว่าปกติของมนุษย์
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราไปดูเนี่ย คนปกติเนี่ยมีธรรมชาติไม่เบียดเบียนชีวิตไม่เบียดเบียนทรัพย์สินไม่เบียดเบียนคู่ครอง
ครับ อืม
ไม่ พูดคำปดหรือว่าไม่ทำให้ตัวเองขาดสติอันนี้เป็นธรรมชาติของคนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ดังนั้นคนจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยต้องมีปกติของความเป็นมนุษย์เนี่ยใกล้เคียงกัน
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับที่
ครับ
พอพูดถึงแล้วทุกคนก็สามารถเข้าใจได้ง่าย
ครับ
ส่วนข้อที่หกเนี่ยสำคัญคือทิฏฐิสามัญญตา
อืม
คือความคิดเนี่ยอันนี้คนทุกคนความคิดแตกต่างกันอยู่แล้วนะพระอาจารย์นะ
ครับ
ในสังคมพระอาจารย์เคยเจอแบบ คนที่แบบว่าความคิดต่างกันเนี่ยต้องมาทำงานร่วมกันเนี่ยพระอาจารย์ทำยังไงบ้างครับ
เอ่อถ้าถ้าเป็นตัวผมเนี่ย เคยเคยมีเคยมีเหตุการณ์อยู่เหมือนกันว่าเออมันความคิดคนละด้านเลย
ครับ
จริงๆต้องอันดับแรกผมว่าต้องต้องต้องบริหารใจก่อน บริหารใจจัดการความรู้สึกในใจแล้วก็ทำใจที่จะยอมรับว่าเออจะต้องทำงานร่วมกับคนหลากหลาย
ครับ
อันตัวที่สองมันก็ต้องผ่านการสื่อสารอันนี้สำหรับผมนะครับคือนอกจาก คือคือถ้าใจมันไม่ได้แล้วนะมันก็ไม่อยากทำด้วยเพราะมันก็ต้องบริหารใจก่อนว่าเอาละ
อืม
อย่างน้อยเราก็ต้องทำงานร่วมกันกับคนที่หลากหลายเข้าใจแบบนี้ก่อนพอเข้าใจแบบนี้เสร็จปุ๊บก็จะเริ่มสื่อสารหลักการสื่อสารก็คือสัมมาวาจา ก็คือต้อง พูดคุยบ่อยๆคุยวันแรกเนี่ยมันอาจจะแบบว่า
ครับ
มีปัญหากันบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าไม่เข้าใจกันบ้างแต่ว่าก็ คุยบ่อยๆคุยบ่อยสื่อสารบ่อยๆจนมันลงตัวก็ทำทำทำงานภายใต้ภายใต้ข้อจำกัดในในความคิดที่แตกต่างกัน
อืม
มันก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบทุกอย่างแต่ว่ามันก็พอที่จะเดินต่อไปได้อะไรเงี้ยครับอาจารย์
การสื่อสารสำคัญมากเลยนะครับ
ครับ
โอ้ถือว่าเป็นหัวใจแล้วก็การสื่อสารเองเนี่ยพระพุทธองค์ก็ทรง ให้ความสำคัญเชื่อมโยงกับคำว่ากุศลเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าการสื่อสารเนี่ย เวลาที่เราคุยกันเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้มันจะมีคำคำหนึ่งก็คือคำว่า positive feedback นะครับ
ครับ
คือเวลาที่เราสื่อสารกันเนี่ย สังคมไทยเนี่ยเราคุ้นเคยกับการจับผิด เราไม่ค่อยจับถูกกัน
อืม อ่า
และทีนี้เนี่ยในการจัดการองค์กรใหม่ๆหรือการสื่อสารในองค์กรใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เขาจะใช้วิธีการจับถูก
อืม
หมายความว่าในการทำงานกันมีปัญหากันเนี่ย
ครับ
เราเจอเรื่องที่ผิดพลาดสักเก้าเรื่องแต่เรื่องที่ทำถูกสักเรื่องเดียวเนี่ย
อ่า ครับ
เรามาจับถูกก่อน
อ่าคือคือไปดูเรื่องนั้นด้วยกันก่อนว่าอ๋อโอเคมันโอเคมันถูกต้องนะมันดีนะ
ดูด้วยกันก่อน ใช่ครับ ว่าที่ถูกเนี่ยเราทำกันมาด้วยกันมายังไงถึงสามารถ
อ่า
ประสบความสำเร็จได้
หมายคล้ายๆกับจะไปถอดบทเรียน
ถอดบทเรียนครับ
ทำด้วยกันสิบเรื่องเนี่ยมันมันมันล้มเหลวเก้าเรื่อง
ครับ
คือมันมันไม่ประสบความสำเร็จแต่มันสำเร็จหนึ่งอัน
หนึ่งอัน
คนโดยส่วนมากองค์กรโดยส่วนมากจะบอกว่าโอ้ยไม่ไม่โอเคแล้ว
ไม่โอเค
ถ้าถ้ามันล้มเหลวเก้าขนาดนี้ ยกเลิกหรือว่าอาจจะยุบบริษัทอะไรไปแต่แต่ถ้าคนที่มองเห็นก็คือไปถอดบทเรียน โครงการที่สำเร็จนั่นแหละ
ที่สำเร็จอันเดียวอะทำยังไงถึงสำเร็จมาได้
เพราะไอ้คนที่ทำด้วยกันก็ทำทำทำด้วยกันทุกคนมีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรทำทุกคนแต่ว่า
ครับ
ไปถอดบทเรียนอย่างที่พระอาจารย์ว่าเออเนี่ย มันมันสำเร็จได้ยังไงแล้วเราอาจจะเอามาใช้กับอีกสอง
สำเร็จได้ยังไง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าที่มันล้มเหลวก็ได้
ใช่ครับ แล้วทีนี้เนี่ยคนที่ทำงานก็จะมีกำลังใจ
อืม
อีกอันนึงก็คือ
อันนี้เขาเรียกหลักการอะไรนะฮะ
positive feedback ครับ
อ่าครับ
การ การให้การ มุมมองเชิงบวกต่อเหตุการณ์
อืม ครับ
มันก็ตรงกับการที่มาจับกุศลในทางพระพุทธศาสนาเหมือนกันทีนี้เนี่ยพอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยมีทิฏฐิสามัญญตาได้
ครับ
คือคนอย่างน้อยเนี่ยคนต้องการสองสามอย่างอะครับเหมือนที่เคยคุยกับพระอาจารย์ก็คือต้องการการยอมรับ
อืม ครับ ครับ อืม
ต้องการความสุขแล้วก็ต้องการความสำเร็จ
ครับ
ดังนั้นถ้าทำงานด้วยกันแล้วไม่ได้รับการยอมรับ
อืม
ไม่สำเร็จแล้วก็ไม่มีความสุขก็ไม่รู้จะทำทำไมนะครับ
อ่าใช่ บางทีเขามีตั้งคำถามด้วยนะว่า
ครับ
สมมติเราอยู่อยู่ในองค์กรนี้อยู่ในบริษัทนี้เนี่ยแล้วทำงานแบบไม่มีความสุขเลยเนี่ย
ครับ
เรายังจะทำต่อไหมหรือเราจะต้องลาออกเอาไอ้ลาออกก็ลาออกไม่ได้อีกเพราะว่ามันมันทำไปเยอะแล้วทำงานไปไม่สามารถที่จะออกได้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาคาราคาซังจนมันมีโรคโรคหนึ่งที่เกิดขึ้นมาครับอาจารย์ที่เขาบอกว่าเป็นโรคเบื่อการทำงานนะ
อืมครับ
ก็คือแบบว่ามันไม่มีความสุขในการทำงานเลยแต่ว่าไอ้จะลาออกก็ลาออกไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นโรคโรคเบื่อการทำงานเนี่ยที่ที่ที่ในในสังคมปัจจุบันเขาว่ากันอยู่
ครับ ผมเนี่ยเพิ่งไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมาครับอาจารย์เขาพูดถึงเรื่องนี้เชื่อมโยงกับพุทธธรรมเขาบอกว่า องค์ความรู้สมัยใหม่เนี่ยเขาเห็นว่าความสุขความทุกข์เนี่ยมันมาจากสารสื่อประสาท มันมีอยู่สามสารนะครับ
อืม ครับ
คือเซโรโทนินเนี่ยเป็นสารที่มันจะหลั่งมาเมื่อเรามีร่างกายที่แข็งแรงแล้วสบาย
อืม
เขาบอกว่าคนยุคใหม่ที่ทำงานเนี่ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ครับ
ก็เซโรโทนินไม่ค่อยหลั่งก็เลยรู้สึกว่ามันอึดอัด
อ่า ครับ
ทีนี้เนี่ย ก็มีสารที่สองคือออกซิโทซินเป็นสารเรื่องของความสัมพันธ์
อืม ครับ
พอสองฐานนี้สองสารนี้เนี่ยจะเป็นสารที่เป็นฐานของพีระมิด
ครับ
ถ้าฐานไม่ดีเนี่ยสุดท้ายคือโดปามีนเนี่ยคือสารแห่งความสำเร็จเนี่ย
อืม
มันจะไม่สามารถหลั่งได้
อืม
มันก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยคน ไม่ค่อยได้ขยับกาย
ครับ
ไม่ค่อยได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกันแล้วเราไปมุ่งอยู่แต่ความสำเร็จอย่างเดียว
อืมอ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของ เคมี
เคมีในในสมองครับ
อ่าเรื่องเรื่องเรื่องวิทยาศาสตร์ในในในร่างกายก็ก็มีส่วนนะมันก็มีส่วนสำคัญเพราะว่าในทางพุทธศาสนาของเรามันก็พูดถึงสองอย่างอยู่แล้วคือการจัดการกายกับจัดการใจใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ จัดการใจครับ
อ่า กายก็เดินในการพัฒนาไปส่วนจิตใจก็ต้องพัฒนาไปด้วยนะครับพระอาจารย์เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคมโดยสรุปเป็นสารานิยธรรมที่พระอาจารย์ช่วยอธิบายแต่ที่นี้มันมีหลักหนึ่งพระอาจารย์หมายความว่า สิ่งสำคัญที่สุดที่พระอาจารย์บอกก็คือข้อแรกของโอวาทปฏิโมกข์ก็คือ อหิงสา
การไม่ว่าร้ายการไม่ทำร้ายกันครับ
คือไม่เบียดเบียน ครับ คือไม่เบียดเบียนกัน
ไม่เบียดเบียนกัน
เนี่ยอยากอยากให้พระอาจารย์ลองนำเสนอตรงนี้ดูว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะสามารถ เอาหลักการของการไม่เบียดกันไม่เบียดเบียนกันเนี่ยไม่ทำร้ายกันเนี่ยเอามาเอามาเป็นหลักการในการอยู่ร่วมกันเนี่ยได้
มันมีอันนึงที่น่าสนใจมากครับ คือเวลาที่เกิดความทุกข์เกิดความผิดพลาดอะไรในการอยู่ร่วมกันเนี่ย เราจะคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเอง มันเป็นเรื่อง
หมายหมายหมายถึงหมายถึงถ้ามันมีความทุกข์ขึ้นมา
เกิดเกิดความทุกข์ในสังคมความทุกข์ร่วมกันเนี่ยเช่นทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาในองค์กรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
มันจะไปโทษคนอื่น
อืมคือมองจากมองจากข้างนอก
มองจากข้างนอกครับ
ไม่ไม่ไม่ได้มองมาที่ตัวเรา
ไม่ได้มองมาที่ตัวเรา
ครับ
ไอ้นี้เนี่ย มันมี วิธีสื่อสารกันอย่างหนึ่ง เวลาเกิดความทุกข์ร่วมกันเนี่ย เราจะไม่ไปโทษว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ก่อน
ครับ
แต่จะกลับมาสำรวจตัวเราก่อนสังเกตแล้วสื่อสารว่าเราเนี่ยรู้สึกยังไง
อืม ครับ
แล้วเราต้องการอะไร
อืม
เช่น ในองค์กรทำผิดพลาดด้วยกัน อะไรเล็กๆสักอย่างหนึ่ง เราอาจจะ อันนี้สมมุตินะครับว่าเป็นผม
ครับ
ผมก็อาจจะสื่อสารว่าผมรู้สึกเสียใจที่ทำแบบนี้
อืม
อันนี้เนี่ยมันจะไม่พุ่งไปที่คนอื่นแล้ว
ครับ อ่า
แล้วเราต้องการอะไรคือผมต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือกันเพื่อที่จะให้งานเล็กๆชิ้นนี้เนี่ย
อืม
พัฒนาขึ้นมาได้ แล้วกลับสู่ความสำเร็จได้
แต่แต่โดยคนส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ด้วยที่พระอาจารย์บอกว่ามันมองไปข้างนอกก็คือ พอมันมองกลับมาหาตัวเรามันอาจจะมีผลร้ายมาหาเราหรือเปล่ามันอาจจะถูกเพ่งเล็งจากหัวหน้างานถูกเพ่งเล็งจากคนอื่นหรือเปล่าจากสังคมนั้นว่าเอ้ยเราเป็นตัวต้นเหตุหรือเปล่าหรือว่าเรา ที่บอกว่ามันผิดที่เราอะไรเงี้ยครับอาจารย์
ครับ อันเนี้ยถึงบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมตตาเนี่ยมันต้องกล้าก่อน แล้วเมตตาที่ยากที่สุดคือเมตตาตัวเองครับ
อืม อืม
ถ้าเรากล้าที่จะสื่อสารจริงๆในทางตะวันตกเนี่ยการสื่อสารความรู้สึกในการทำงานออกไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับนะครับ
ครับ
เช่นฉันรู้สึกอึดอัด ฉันรู้สึกเสียใจ
อืม
ฉันรู้สึกหวั่นไหวอะไรแบบนี้
ครับก็สามารถสื่อสารออกไปได้เลย
สามารถสื่อสารออกไปได้ครับ
ครับ
แล้วจะทำให้คนที่ร่วมทำงานร่วมกันเนี่ยตระหนักถึงความรู้สึกของตัวเองด้วยเพราะสิ่งนี้เนี่ยมันสะท้อนหากันไปมาครับ
อืม ครับ
แล้วทีนี้แล้วเราบอกความต้องการของเรา
อืม
เราจะไม่ไปโทษคนอื่น แต่สังคมที่ไม่มีการฝึกเรื่องนี้เนี่ยเราจะโทษคนอื่น เพราะโทษคนอื่นเนี่ยมันง่าย
ครับ
ครับ แต่หันมาสำรวจตัวเองเนี่ยมันยาก
อ่าเพราะว่าหาหาคนอื่นผิดดีกว่า
ใช่ใช่ครับ
ง่ายกว่า
หาเหยื่อหาเหยื่อ
เพราะผมมองฟังฟังพระอาจารย์ที่พูดมาในในเรื่องที่เราพูดนี้นะนั้นเรื่องการสื่อสารเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
หมายความว่า ไม่ว่าองค์กรไหนไม่ว่าสังคมไหนก็ตามที่อยากจะอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกเนี่ย คือถ้ามันมันเริ่มต้นที่การสื่อสารที่ดี
ครับ
เป็นการสื่อสารทางบวกเป็นการสื่อสารกันด้วยความรักเนี่ยผมว่า มันจะจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กๆอย่างครอบครัวอย่างสังคมอย่างบริษัทอะไรก็ตามที่เราทำงานกันอยู่เนี่ยทั้งการสื่อสารเนี่ยในทางพุทธศาสนาเนี่ยได้ได้พูดอย่างไรไว้ไหมครับพระอาจารย์ว่ายกตัวอย่างเช่นว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าท่านนำเสนอเรื่องการสื่อสารในทางพุทธศาสนาไว้ยังไงเผื่อญาติโยมที่ฟังอยู่เป็นพนักงานในบริษัทอะไรก็จะได้เอาไปจัดการหรือเอาไปใช้เป็นเครื่องมือใช้ได้เรื่องการสื่อสารในพุทธศาสนา
ผมนึกถึงในมงคลสูตรครับ
ครับ
ในมงคลสูตรเนี่ยมีการกล่าวถึงวาจาสุภาษิต
อ่าคือสัมมาวาจา
สัมมาวาจาครับ
ครับ
ต้องเป็นคำจริงเป็นคำที่เกิดประโยชน์ต่อ
อืม ครับ
ผู้ที่กำลังสื่อสารอยู่ แล้วก็เป็นคำที่พูดด้วยเขาเรียกว่าเมตตาจิตนะครับ
ครับ
ถึงแม้แต่ถ้าถ้าไม่ครบสามองค์ประกอบนี้เนี่ย บางทีท่านก็อาจจะให้เรากลับมาสำรวจว่าควรจะสื่อสารไปไหม
อืม
เพราะว่าแล้วก็อีกอันนึงก็คือการสื่อสารที่เหมาะสมกับ เหตุเหตุรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้บุคคลรู้สถานที่ครับ
ครับ ครับ ครับ
อปริหานิยธรรมอันนี้ก็จะเชื่อมโยงมาได้ว่าถ้าผิดที่ผิดเวลาหรือว่าสื่อสารไปแล้วไม่เกิดประโยชน์กับคนที่
อืม
เรากำลังจะสื่อสารด้วยเนี่ยก็ต้องกลับมาเก็บไว้ก่อนหรือสำรวจอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ครับ หรือมันหรือมันมีหลักการสื่อสารที่พระเจ้าทรงบอกว่า แม้ว่าเป็นเรื่องจริง
ครับ
แต่พูดไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์
ไม่เกิดประโยชน์
ก็ไม่ควรพูด
ครับ
หรือว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่จริงนะ ถึงพูดพูดพูดไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ควรพูด
ครับ
ก็จะมีหลักการอะไรแบบนี้ที่พระเจ้าทรงนำเสนออยู่นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องการสื่อสารก็เป็นเรื่องสำคัญคือ
มีหลักการแบบนี้อยู่ครับ ครับ
กลับมาที่สัมมาวาจานั่นแหละกลับมาที่อริยมอริยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละนะครับพระอาจารย์เพราะฉะนั้นนะวันนี้ก็ได้ประเด็นจากพระอาจารย์ในเรื่องของนะสังคมสันติสุขคนมีความสุขได้ด้วยมีธรรมะ
ครับ
หลักการก็คือสารานิยธรรมเป็นเป็นหลักการแห่งความผาสุกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เมตตามาสนทนาธรรมด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังมีโอกาสก็จะได้นิมนต์มาพูดคุยกันบ่อยๆครับพระอาจารย์ก็ญาติโยมทุกท่านนะวันนี้เราได้พูดถึงความสุขแต่เป็นความสุขในการอยู่ร่วมกันในสังคมพระอาจารย์ท่านได้นำเสนอเรื่องสารานิยธรรม นะหกประการคือเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม มีเมตตาต่อกันด้วยกายวาจาใจและก็สาธารณโภคีการจัดการทรัพยากรอย่างลงตัวและก็ยุติธรรม ทิฏฐิสามัญญตามีความเห็นเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันแล้วก็ศีลสามัญญตาก็คือมีความประพฤติมีระเบียบแบบแผนอันเดียวกันวันนี้ต้อง ฝากธรรมะสารานิยธรรมนี้ให้โยมเอาไปใช้แล้วก็วันนี้มีแง่มุมหลายอย่างญาติโยมสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตให้เกิดความสุขในครอบครัวและสังคมได้วันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ <coughs> ธรรมะธรรมไมนะพบกันในวันต่อๆไปในช่วงค่ำคืนเช่นนี้ขอเจริญพร
ขอเจริญพร